สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะพาไปดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะทานอะไรเป็นอาหารกลางวันนะคะ จะบอกว่าเมนูนี้เป็นSpanish food นะคะ จะเป็นอาหารสเปนนะคะ เราไปดูกันค่ะ มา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  นี่ค่ะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า Fideuá นะคะ หรือเป็นเส้นเล็กๆนะคะกันในนี้ก็จะมี กุ้งปลาหมึก นะคะอโรมามากเลยค่ะ
Huh?
เราก็จะเสิร์ฟแบบนี้นะคะ เป็นจานเป็นจานๆไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นจานแบบนี้นะคะ
You want a spider?
ก็จะกินกับนี่ค่ะ เรียกว่า
Huh?
It's the legs.
มายองเนสกระเทียม
No,
ใส่นิดหน่อย
no, no, you eat this.
นี่นะคะ
Come on.
จะลองกินให้ดู
Yeah, come on.
ก็จะ mix แบบนี้ กิน
Yes, uno, dos. Come fideos también, ¿eh?
อร่อยมาก